มาดูคลิปนี้นะครับ นี่คือโรงเรียนชั่วคราวของนักเรียนเขมร ที่ติดกับบ้านหนองยาแก้วของเรานะครับ เป็นชุมชนเปลือยจันทร์ เขาใช้เต็นท์แล้วก็เก้าอี้วางๆนะครับ เนี่ย คือถูกต้องแล้วนะครับ เด็กนักเรียนบ้านคุณก็ต้องไปเรียนที่บ้านคุณนะครับ อย่ามาเรียนที่ประเทศไทยเลย เปลืองงบ นมโรงเรียนนะครับ ให้เด็กนักเรียนไทยกินดีกว่านะครับ เสื้อผ้าชุด หรือสมุดนักเรียน หนังสือกระเป๋าอะไรเนี่ย ให้เด็กนักเรียนไทยดีกว่านะครับ พวกคุณก็ไปจัดสรรปันส่วนให้เด็กนักเรียนของคุณเองนะครับ เนี่ย ไปสอนแล้วก็ไปเรียนที่บ้านของคุณถูกแล้ว มาเรียนไทยก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แถมยังเนรคุณอีกต่างหาก พอกลับไปก็ไปเหยียบธงชาติไทย ทำดีไม่ได้ดีครับ ประเทศไทย ไปกลับไปบ้านของคุณนะถูกแล้ว ไปเรียนที่นู่นนะครับ ต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ เนี่ย คลิปนี้เห็นกองอยู่เต็มไปหมดเนี่ย คือของบริจาคนะครับ มีคนเอามาบริจาคต่างชาติหลายๆประเทศ นี่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ เขมรชอบแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเขมรเขาชอบแบบนี้นะ ชอบให้คนมาบริจาคเขา เขาก็เป็นไงล่ะ นอนกินสบายเลย งานไม่ต้องทำ กูรอของบริจาคอย่างเดียว ชอบครับ เนี่ย ไอ้เหม็นมันชอบแบบนี้นะ จริงๆอ่ะ มันอยากให้เกิดสงครามตลอดไปด้วยนะ มันจะได้อยู่แบบนี้ อยู่แบบสบาย มีคนมาบริจาคให้มันนะ มันชอบ นี่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ชอบนะ มันชอบแบบนี้นะ ไอ้เหม็นเนี่ย มันจะได้นอนกินอยู่สุขสบาย ของบริจาคเต็ม อิ่ม กินนาน ไอ้เหม็นชอบ